คือคำถามค่ะเขาบอกว่าเออพี่เน่คะอยากจะเปิดร้านกาแฟแต่ว่าไม่มีเงินนะคะคือเงินน้อยมากอะค่ะคือจะเริ่มยังไงดีนะคะต้องคิดว่ามันมันจะต้องมีอะเออแบบเนี้ยอะพี่เน่แบบยกตัวอย่างให้อย่างเช่นอะหาเช่าร้านหาอะไรกันต้องมีเคาน์เตอร์เนาะไว้สำหรับตั้งเครื่องชงกาแฟอย่างเงี้ยค่ะเคาน์เตอร์ก็อาจจะต้องแบบดูดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องแบบว่าขนาดแบบเนาะให้มันดูแบบเป็นเคาน์เตอร์ชงกาแฟให้มันดูแบบเอ้ยคนมองเข้ามาเห็นเป็นแบบว่าอันเนี้ยคือร้านกาแฟสดแบบนี้นะคะอ่ะสามต้องมีเครื่องชงกาแฟอีกใช่ไหมคะคนที่แบบว่าคิดว่าจะเปิดร้านกาแฟค่ะเออก็ต้องมีเครื่องชงกาแฟไม่งั้นมันจะเป็นกาแฟสดได้ไงถูกไหมคะอ่ะเสร็จแล้วยังต้องมีเมล็ดกาแฟอีกถูกไหมเมล็ดกาแฟที่ดีๆอีกอะค่ะอันเนี้ยหลายๆคนนะคะพอจะเปิดร้านเนี่ยสี่อย่างเนี้ยมันเข้ามาในหัวเรียบร้อยแล้วเอาเท่าที่มีค่ะเอางบเท่าที่เรามีเลยค่ะเรามีงบอยู่เท่าไหร่นะคะคือเอาเท่าที่เรามีไม่ต้องไปหาอะไรที่บอกว่าต้องหาเงินมาเช่าร้านต้องหาเงินมาซื้อเครื่องต้องหาเงินมาซื้อเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาเท่าที่มีหมายความว่าอะไรไม่ต้องอะไรมากมายค่ะเอาแบบแถวหน้าบ้านเราที่ที่เรามีนี่แหละก็ได้นะคะหรือว่าแถวไหนที่แบบว่าคือมันมีพื้นที่ให้เราอะค่ะแบบนั้นเลยเสร็จแล้วนะคะแทนที่เราจะมีเคาน์เตอร์อะค่ะเคาน์เตอร์ที่ต้องสวยๆนะคะพี่เน่บอกว่าเอาจริงแค่เรามีโต๊ะก็พอค่ะมีโต๊ะที่สามารถที่แบบว่าจะตั้งตั้งของได้อะแค่นั้นเลยก็ได้นะคะเอาเท่าที่มีจริงๆค่ะ